เอง นะคะขวามือของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านที่เดินทางนะคะคณะกรรมการมาไกลนะคะมาจากจังหวัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่ามาไกลนะคะเพราะว่าดิฉันไปติดต่อราชการที่กำแพงเพชรเนี่ยเขาก็จะถามว่ามาจากไหน ก็ต้องบอกนะคะสมาคมรองผู้บริหารโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทยนะคะที่จังหวัดระยอง นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรองต่างๆนะคะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะก็จะดูแลในเรื่องส้วมโดยตรงนะคะ <laughs> ท่านบอกว่าต่อไปเดี๋ยวจะเรียกรองส้วม <laughs> ส้วมจริงๆแล้วเราเราอาจจะหัวเราะกันนะแต่จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเลยการเพราะว่าไปรับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรเลยนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะค่ะจากความพยายามนะคะในการพัฒนาด้านการเรียนการสอนนะคะพัฒนาด้านอาคารสถานที่แล้วก็พัฒนาด้านบุคลากรพัฒนาทุกๆด้านนะคะส่งผลให้โรงเรียนขานุวิทยาของเราในปีนี้ถือว่าเป็นปีทองนะคะเราได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่นะคะระดับประเทศนะคะถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเรานะคะและรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกันและในวันนี้เราได้มีโอกาสนะคะประเมินสุดยอดส้วมแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเราก็ภาคภูมิใจนะที่เราได้มีโอกาส
ครับ ในนาม โรงเรียนขานุวิทยานะครับผม ในวินัยมณีพาย และคณะครูโรงเรียนขานุวิทยาครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการซึ่งติดราชการ ที่กรุงเทพมหานครครับไป รับรางวัล รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร นะครับ คณะของโรงเรียนขานุวิทยา ขอ ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินโรงเรียน สุดยอดแห่งส้วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่งครับ คณะของ ขานุวิทยานั้นคงจะ มีเอกสารแล้วก็มีส้วมไว้ให้ท่าน ได้ประเมินนะประเมินตามขอขอบคุณทางโรงพยาบาล ขานุที่ให้การสนับสนุนดูแล และคำชี้แนะมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นั้นในเรื่องของมาตรฐานส้วมสุดยอด ถ้า ตัวบ่งชี้ใดหรือ มาตรฐานใดยังจะต้อง ปรับปรุงก็ยินดีนะครับขอคำชี้แจงของท่านคณะกรรมการทุกท่านเพื่อไป ปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะครับวันนี้ก็ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ครับประเมินด้วยความ ความ ยินดียิ่ง <laughs> ครับขอขอบคุณครับที่ครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองวินัยมณีพรายนะคะค่ะวันนี้ท่านก็ตื่นเต้น
โรงเรียนขานุวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนต่อ อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร มีเนื้อที่ เจ็ดสิบสอง ไร่ สามงาน หกสิบห้า ตารางวา มีอาคารเรียน สาม หลัง อาคารฝึกงาน สอง หลัง หอประชุม หนึ่ง หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง ห้องน้ำห้องส้วม ห้า หลัง และสนามกีฬามาตรฐาน หนึ่ง สนาม เปิดทำการสอนแบบสหสุนะสีแสด ส้วมนักเรียนหญิงด้านข้างหอประชุม ดูแลรับผิดชอบโดยคณะสีเขียว และส้วมนักเรียนชายหลังอาคารสาม จัดเวรทำความสะอาดประจำวัน รักษาพื้นที่ในห้องน้ำให้สะอาดอยู่เสมอ ดูแลอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งาน มีตารางเวร บันทึกการทำเวร
เรื่องของส้วมโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะ จะเห็นว่าวีทัศน์ของเรานั้นจะมีการทาสีตกแต่งนั้นนะคะอันนั้นเป็นฝีมือของนักเรียนเราล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะแบ่งเป็นคณะสีต่างๆแล้วก็คณะสีต่างๆก็จะมีการประกวดแข่งขันกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็เต็มที่นะคะความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนต่างๆที่ที่ทำนั้นเราไม่ได้ใช้งบประมาณเลยนะคะเป็นนักเรียนช่วยกันทำทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันใครขออนุญาตรบกวนนะคะให้คณะกรรมการนะคะได้แนะนำตัวเองให้กับทางด้านแขกผู้มีเกียรตินะคะได้รู้จักแล้วก็ขอเรียนเชิญกล่าววัตถุประสงค์ของการประเมินในครั้งนี้ตามลำดับต่อไปเลยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในประกวดครั้งนี้มีทั้งหมด สิบห้า setting สิบห้า ประเภท เราก็เป็นหนึ่งใน สิบห้า ประเภทนะคะ จริงๆระดับกระทรวงนะมีแค่ สิบสอง ประเภท แต่ทีนี้จังหวัดเราเนี่ยแยกย่อยมาเป็น สิบห้า ก็คือโรงเรียนเนี่ยเราจะจริงๆเรามีคณะกรรมการจากหน่วยงานนอกของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอีกนะคะ แต่พอดีท่านติดภารกิจก็จะมีจาก อะไรนะ สำนักเขตการศึกษาเรียกไม่ถูกเขตหนึ่งมาด้วยนะคะตอนนี้พอดีท่านติดเขตติดภารกิจแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือจากสำนักพุทธศาสนาก็ติดภารกิจเหมือนกันนะคะวันนี้ก็มาก็คือจะมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอย่างเดียวเพียวๆเลยนะคะท่านแรกนะคะท่านคุณกำไลทิพย์ละน้อยนะคะเป็นหัวหน้างาน สารสนเทศและก็สุขศึกษาค่ะ ท่านที่สองนะคะคุณกิติแก้วบุตรนะคะเป็นนักวิชาการอยู่งานอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะท่านที่สามนะคะคุณลมณีสิริไพบูลย์นะคะอยู่งานส่งเสริมสุขภาพค่ะท่านที่สี่คุณชุติมันปลอดภัยนะคะอยู่งานทันตสาธารณสุขค่ะท่านที่ห้านะคะคุณอภิชาติหุ่นเที่ยงนะคะอยู่งานอนามัยสิ่งแวดล้อม ท่านที่หก <laughs> ก็ ชื่อดุ๊กดุ๊กชื่ออะไรพี่จริงอภิชาติบำรุงศรีอ่ะพี่ลืม <laughs> ชื่อเหมือนน้องพี่ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการมาประกวดประเมินในวันนี้ก็คือเนื่องจากการที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องการให้ ส้วมสาธารณะ ทุก setting เนี่ยของเรา เป็นอะไรนะคะ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเพราะว่าเมื่อก่อนก็มีคนบอกว่าไปเข้าส้วมสาธารณะที่ไหนเนี่ยมันไม่น่าเข้ามันเหม็นอย่างเช่นส้วม setting ของ อะไรนะปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยไม่น่าเข้าเพราะมันเหม็นส้วมของโรงเรียนบางทีไม่น่าไม่มาเนี่ยก็ไม่น่าเข้าเพราะว่าบางทีไม่มีคนค่ะการดูแลไม่มีใครดูแลเด็กนักเรียนเมื่อก่อนเด็กนักเรียนก็ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้กันใช่ไหมเข้าแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการดูแลกันเหมือนสมัยนี้สมัยนี้ก็จะมีการได้พูดคุยกันมากมากขึ้นแล้วก็จะมี การสอนถึงเรื่องการใช้พฤติกรรมการใช้ส้วมสาธารณะเพื่อให้มันมีประโยชน์นะคะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ทำโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะคะก็ได้มีการ
นี้นะคะค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะดิฉันค่ะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็ประเมินนะคะตามมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะตามเกณฑ์ต่อไปเลยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมีนักเรียนนะคะ สำหรับทางด้านเอกสารนะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะทางด้านแฟ้มทางด้านเอกสารนั้นนะคะจะมีอาจารย์ ศิริรัตน์
เอกสารที่ส้วมหมดเลยเหรอคะ
อาจารย์วิภาเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี้ คณะกรรมการเข้าสู่สารเราจะแบ่งกันเป็นคณะสีแบ่ง คณะกรรมการได้มีเวลาตรวจสอบเอกสาร
มีไหมที่เราที่ ว่า มีโรงเรียนอื่นมาดูงานมาส้วมมาอะไรเงี้ย
เรื่องนักเรียนชุดนำเสนอ อ๋อสองคนเนอะ
มีมีหลายห้องใช่ไหมคะ
เออ หาย หายหาย โอ้หายของมันต้องอยู่ในนี้อยู่แล้วไง
อ๋อมัน
จริงๆต้องอยู่ในนี้อยู่ในห้องมันต้องติดตัว
อันนี้ก็สะอาดสุดแล้วเนาะ แต่มีหลายอาคารใช่ไหมคะอาจารย์ เนี่ยอาคารเนี้ย มันมีหายอ่ะกลิ่นไม่มีเลยเนาะ ไม่เป็นไร
มี มีส้วมนั่นมั้ง
เขามีมีหลายคณะ
สีเขียวมีสีนี้พัง
ลักษณะใหม่กว่า เจ้าพ่อส้วมเจ้าพ่อส้วมคนนี้ดูจะไม่ได้ถ่ายถ่ายรูปให้มาเจ้าพ่อส้วม
โอ้เจ้าพ่อส้วม
ส้วมเลย นี่ดู เดี๋ยวนะ
แขวนเลย
จังเลยชอบ
ที่แขวนกระเป๋าอะ หักเนี่ย ใช่ไหม เด็กเด็กไม่รู้แล้วตะขอในห้องตะขอแขวนกระเป๋าในห้องหักหมดเลยอ่ะ ใส่แขวนกระเป๋าหนักกัน
ใช้ใบเตย ช่วยช่วยเรื่องกลิ่น ห้องชายเหรอคะ ห้องนี้ห้องชายอ๋อ ห้องผู้หญิงแล้วหนูมาทำความสะอาด ปลูกใบเตย
อ่ะตอน มีมีหนังสือ มันเพิ่งต้นเทอมพอดีเขาปรับตัวไม่ทันเขาก็เพิ่งแจ้ง แต่นี่เขาก็เพิ่งโละของเก่าเพื่อจะปลูกใหม่เลยเต็มเลยห้องโน้นก็จะเต็มหมด คือเรารู้ตัวสักรวมเวลาราชการแล้ว
เด็กเขากำลังโละพอดี
สี่วันมั้ง
ตอนแรกมัน
รวมวันนี้ด้วยสี่วัน
ตอนแรกมันจะเป็นผักชีลาว
ครับเต็มหมด
นี่มันแก่ต้นมันแก่เด็กเขาก็โละ
โละ
พอดีพอจะโละโละปุ๊บมาตรวจ
ประกวดได้คณะศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ
เด็กคณะศิลป์
ในระดับ ไม่ได้เลยก็จะเนาะ ได้เต้น อันเนี้ยรางวัลนี้โอเคใช้ได้
แต่ละคณะศิลป์เนี่ยก็ต้องแข่งเด็กอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องละเอียด รุ่นแรกเลย รุ่นแรกแล้วก็ไปทิ้งพอตายปุ๊บเอากระถาง
ทั้งไฟสีใหม่อะไรใหม่หลายปีแล้วครับนานแล้วสิบห้าปีแล้วครับ
เลยเนาะโรงเรียนอาจารย์อ่ะ จังเลยนะ
มูเมนทั้งคู่ใช่ไหม
เหมือนเราใช่ไหมคะ แต่ไม่มีกลิ่นเลยเนาะคะคุณตู้ คุณตู้ค่ะกลิ่นเราไม่มีเลยเนาะ
ต้องเลยใช่ไหม ไม่มีตะขอ ตะขอแขวนห้องน้ำ
ได้โปรสักทีเห็นเป็นตัดจะไม่ส่งเลย
จริงปะ
นั่งเฝ้าส้วมกันเลยใช่ไหมสีเนี้ย
เก็บตังค์ได้เลยค่ะ
เขียวเนี่ย ขาดอย่าง
ของมีค่า
ของไม่ค่า
จะได้นำมาบริหารจัดการอะไรอีกเนี่ย
ค่ะดีจังเลย บอกอาจารย์ขาดหยอก
มือเด็ก
รองเท้านี่ซื้อให้เหรอคะอาจารย์
โรงเรียน
โรงเรียนซื้อ
นี่สวยเลย มันก็จะได้เป็นสองฝากข้าง เออเนี่ย
ตอนแรกผมก็ทำ
ไม่ต้องเนี่ยให้เขามาก่ออิฐล้อมนี้ให้มันเป็น
แบ่งโซนโซนนี้เลยโซนนี้ แล้วอย่ามาคติงั้น
ไม่ใช่อาจารย์ไงปีกซ้ายขวาบอกว่าคุณนี่ถ้าใครจะเข้า
ห้องน้ำนักเรียนชายนะผู้หญิงเข้าไม่ได้สวัสดีค่ะวันนี้เข้าได้เปล่า วันนี้สวยสุดแล้วเหรอคะอันนี้
มีมากกว่า
เหรอ อืม งูเหม็นเลยใช่ไหมงูเหม็นเลย วันนี้วันนี้ไม่ให้ใครเข้าเลยมั้งเนี่ยตั้งแต่ ป้าแล้ว น้อยเล็กน้อย ระดับปีเลย นี่ค่ะหนูเอามะกรูด แล้วมะกรูดนี่ไปเอามาจากไหนอะคะ
เอามาจากสวน
สวนเหรอ
อันนี้ใบเตยของแท้นะคะ
มีได้ มีได้ทุกวันไหมล่ะครับอันเนี้ย มีได้ทุกวันไหม
ก็ มันอย่างนี้ครับ
เปียก อันนี้ช่วยได้เลยนะคะ
ไม่ต้องเปิดก๊อกก็น้ำจะไหล พอน้ำเต็มอ่างก็น้ำจะหยุด
ใบเตยหอม
น้ำหมักน้ำหมักน้ำหมัก
เนาะดูกว้างดูดี
ใจ ใครดูดให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ย ช่วยบอก
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้นะหักหมดเลยตรง
มันไม่เหมือนกระเป๋าอย่างเราอ่ะ
ใช่ มันมีหนังสือเยอะอ่ะ
ไอ้ตรงงงๆอ่ะ
ใช่
คงต้องเอาไอ้แบบที่แข็งแรงหน่อย
ถ้าโทษนะคะกระเป๋าอย่างเราอะแขวน
มันจะแขวน
ครูที่มาอยู่เวร
ค่ะก็ใช้ได้หมด
ช่วงกลางคืนครับ อาจารย์ที่อยู่ยามอยู่อะไรเงี้ยมา
เขาเสื่อมไปเดียว
ค่ะ
ใช้ห้องนี้กัน คนพิการจริงๆยังไม่เคยได้เข้าเลย
อ๋อ
มีคนเดียวอะค่ะเข่าเสื่อม
อ๋อ
แต่น้องนุชนะคะแกจะแอบใจเพื่อนเพื่อนใจ
อืม เกณฑ์ที่เขาต้องมี
ให้ให้ลองอยู่ก็พักก่อนหายใจออกไหม สวสวให้เข้ามาอยู่
หายใจสะดวก
เอ้ยไม่ได้อันนี้ยังสวไม่พอ
ก่อนไหม
เราทำตามเกณฑ์แต่ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเราไม่มี
ใช่ ใช่อันนี้มันเป็น เป็นเกณฑ์
ละเอียดเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี้ย
ที่เขาควรจะมี
ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน
อืม
เราเป็นโรงเรียนเรา
เป็นโรงเรียนไม่เป็นไรละค่ะอาจารย์วางไป
เราโรงเรียนไม่เป็นไร
อันนี้ก็เผื่อรับผู้ปกครอง ที่มาเพราะตรงนี้เป็นที่ต้อนรับผู้ปกครองเวลามาพบ
เออไว้ตรง
ข้างในห้องส้วมอ่ะ
แสดงว่ากระเป๋ามันคงหนักอย่างว่านะอาจารย์ว่า
อันนั้นมันเป็น
เพราะเวลากระเป๋า
นักเรียน
คล้าย
เยอะ
นักเรียนก็จะเป็นเป้
เหล็กสองหุ่นฮะ
ห่วงมั้งหรืออันนั้นอ่ะ
ใหญ่
ไม่ไม่เหล็กเหล็กเชื่อมเลยฮะเราทำเองเลย
นั่นแหละค่ะ
ให้นักการ ชมโรงเรียนเราอีกนิดนึงชมโรงเรียนเราอีกหน่อย อยากให้ชมเยอะมาเนี่ยอยากให้ชม
มีของดีเยอะนะคะอาจารย์
อ่ะนั้นก็ยังไม่ได้ดูกันเลยอ่ะ
เราก็ปิดเขาไม่ได้
มีน้ำเย็นๆตรงนี้สักคนละแก้วก็ดีนะ
ก่อนห้องเด็กเขาจะได้ มีพื้นฐานที่ดี ส่วนใหญ่ก็ไปเรียนนอกอยู่เด็ก
อาจารย์หนุ่มจะเหนื่อยมากเลยเนี่ยพี่น้องแก้ว
แต่เขาเคยอยู่ดีๆเขาจะได้กลับมาพัฒนาตัวเอง เก้าคน หม้อไว้
ไฮโซอ่ะ
ผ่อนสักครู่หนึ่งเสียดายมากเลยนะคะที่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงข้าวกลางวันเพราะว่าเราได้เตรียมอาหารนะเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเตรียมมาลงแล้วนะคะปรากฏว่าคณะกรรมการบอกว่าจะต้องไปประเมินที่อบตวังหำแหงต่อ นะคะก็เอาไว้โอกาสหน้านะคะ
ไว้ประเมินระดับเขต
<laughs> ไว้ประเมินระดับเขตต่อไป ขอบพระคุณค่ะ คณะกรรมการทุกๆท่านนะคะที่มาประเมินนะคะสุดยอดส้วมแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะท่านดูละเอียดมากเลยนะคะทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วทุกคณะสี นะคะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนของเรานั้นก็ได้รับข้อเสนอนะคะต่างๆนะตอนนี้พร้อมที่จะ ค่ะ
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
โอ้ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขเรามีโอกาสนะคะได้ ต้อนรับนะคะท่านรองสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะในวันนี้นะคะก็ทางคณะกรรมการนะคะก็ รู้สึกดีใจทางคณะครูก็รู้สึกดีใจนะคะที่วันนี้นะคะท่าน รองศาสตรานะคะเป็นกระท้อนตามฤดูกาลของเรานะคะเป็นผลไม้ที่มีชื่อนะคะ จากสวนนาโกนะคะเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการทำสวนผลไม้ในบริพายนะคะมอบกระท้อนนะคะ เป็นผลไม้พื้นบ้านพื้นเมืองของเราเลยนะคะ พันธุ์ดีนะคะจากทางอำเภอของเราเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะเป็นที่ระลึกจากเราชาวขาณุวิทยาค่ะ
ก็ก็คง อย่างน้อยที่สุดก็ตรงนี้ก็เป็นเครือข่ายที่ที่ให้ความร่วมมือกับทางสาธารณสุขนะคะ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยประโยชน์ก็เกิดกับกับนักเรียนนะคะ ไม่ไม่รางวัลอาจจะเป็นส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้คงจะแจ้งผลมาให้ท่านอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เป็นเครือข่ายที่ดีให้เรานะคะ ต้องต้องขออนุญาตนิดนึงของ To be number one นะคะคิดว่าตรงนี้ก็มีสมาชิกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีชมรม
ค่ะมีชมรมอยู่นะ ก็ช่วงเช้านี้เป็นการประชุมใหญ่ที่ที่จังหวัดนะคะ ก็เป็นของท้องถิ่น ซึ่งในในฐานะของเราที่เป็นเลขาของ To be number one ก็จะติดภารกิจตรงนั้นนิดนึง แต่ว่าให้น้องๆเข้ามาก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ดีใจกับโรงเรียนด้วยที่ได้ส่งเข้าประกวดเนาะผลก็อย่างไรก็คงจะแจ้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็น้องๆนักเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องหัวรถ มาแล้ว
ไปไหน
กับอาจารย์
ไปไหน